สองฟอน เพราะแดดร้อนแล้วก็เลือกหญ้าด้วยนะคะหญ้ามันเยอะเหลือเกิน เลือก แก่ผัก ผักขเม็กอันนั้นก็แก่แล้ว ให้แดดลมลมตกนั่งพักสักหน่อยค่ะก็ได้สองพาด ไม่มีลมเลยนะคะวันนี้ นิ่งไม่ไหวติงเลย ก็เลยร้อนแดดก็ร้อนอาหาร เนี่ยตลาด เดี๋ยวยาก ต้องเอาหญ้าออกก่อน มาก ต้องเกี่ยวแต่เช้าแล้วก็ค่ำๆ รวม ชมวิวเลยนะคะ เกี่ยวข้าวกับแดดร้อนยังไม่ พ้น เช้ามืดพูด บ่ฮ้อน ค่ำก็ค่ำพูดแล้วเนาะบ่เห็นหงแล้ว เกี่ยวค่ำ ชมวิวเลยนะคะ เกี่ยวข้าวกับแดดร้อนยังไม่ พ้น รวม ให้แดดลมลมตก นั่งพักสักหน่อยฮะก็ได้สองพาด สี่นาทีกว่า เกี่ยวแล้วตากเป็นฟ่อนอย่างนี้นะคะ ตากแห้งแล้วก็มัดนะคะ แดดยังไม่ลงเลย ร้อนมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตน เนี่ยตลาด เกี่ยวยาก ต้องเอาหญ้าออกก่อน นาทีกว่า มาก หญ้าเยอะกว่าข้าวนะคะ ก้อนเมฆปุยเมฆ
รวม มาก ต้องเกี่ยวแต่เช้าแล้วก็ค่ำๆ มาก ต้องเกี่ยวแต่เช้าแล้วก็ค่ำๆ
หญ้าออกด้วย ก็เลยช้านะคะ ถ้าใช้รถเกี่ยวก็คงจะมีแต่หมากหญ้านะคะ เป็นส่วน
มาก ต้องเกี่ยวแต่เช้าแล้วก็ค่ำๆ แก่ผัก ผักขเม็กอันนั้นก็แก่แล้ว เอาดับทีหลังก็เกี่ยวแล้ว งาม
ให้แดดลมลมตก นั่งพักสักหน่อยฮะก็ได้สองพาด
พาเที่ยวกันไปเถอะ มาวางก่อนให้เขา แก่ผักกับ ผักขเม็กอันนั้นก็แก่แล้ว ขึ้นโซนกัน
มาก หญ้าเยอะกว่าข้าวนะคะ ก้อนเมฆปุยเมฆ แดดยังไม่ลงเลย ร้อนมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไม่มีลมเลยนะคะวันนี้ นิ่งไม่ไหวติงเลย ก็เลยร้อนแดดก็ร้อนอ้าฮะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะ ต้องเกี่ยวแต่ผัก เกี่ยวรวม เกี่ยวหญ้า ขึ้นโซนกัน
ส่งฟอน เพราะแดดร้อน แล้วก็เลือกหญ้าด้วยนะคะ หญ้ามันเยอะเหลือเกิน เลือก
หญ้าก็ละ เกี่ยวหญ้า ต้องเอาหญ้าออกก่อน
ให้แดดลมลมตก นั่งพักสักหน่อยฮะก็ได้สองพาด
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะ ต้องเกี่ยวกับ
หญ้าออกด้วย ก็เลยช้านะคะ ถ้าใช้รถเกี่ยวก็คงจะมีแต่หมากหญ้านะคะ เป็นส่วน
บ่เห็นห้อง โอ้ ย